วันนี้ก็แบบว่ามาเป็นวัยรุ่นบางโพหนึ่งแมท ทุกคนอยากรู้ไหมว่าแบบอะไรแบบที่มาของบางโพคืออะไรอะ ก็คือแบบว่า หนูเคยลงแบบ วิดีโอหนึ่ง ใน Reels ใน IG อะใช่ ใช่ใช่แล้วมันแบบเป็นอันที่หนูเล่นหนูก็เลยแบบเป็นวัยรุ่นบางโพอะไรแบบนี้ แกงรูปหมดยังครับคิดว่ายังครับ สวัสดีสาวบางโพ สวัสดีจ้าทานข้าวยังไม่ได้ทานข้าวเลย เฟรมหน้าคือปันบอจริงหน้าเหมือนมากแม่ ไม่ได้นะคะถ้าดูหน้าชัดๆตอนนี้เราก็จะไม่ได้เป็นหมาตัวโปรดของเธอนะคะทุกคน ฮัโย ฮัโย เขินแอดเจ้าเข็มทันไงดีครับงั้นดูแอร์พี่กระต่ายไปไหมคะ ประมาณที่รักเธอรักเธอกิ้วกิ้ว ชอบใครใน CGM ค่ะเขินเลย เอ้าใครไม่รู้จักก็เมื่อกี้แนะนำตัวไปแล้วคุณพี่มาช้าใช่ไหม มาช้าใช่ไหมไม่ทันได้ดูใช่ไหม ชอบคณิ้งค่ะส่วนใครก็เจ้าเข็มเบงเคนะคะรุ่น3ค่ะ ต้องให้ปักไหมทุกคนปักไหม ปักไหม ปักไหมปักไหมเธอมาช้าใช่ไหมเธอมาช้าจะโดนเราตีเลยนะ จะโดนเราตีเลยนะ แอดมินน่ารักจังเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแล้วน้องกระต่ายขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่จะขอสูงเท่าไร สูงเท่าไรสูงเลยไหลเลยค่ะเอ้ยไม่ใช่ สูง171ค่ะประมาณนั้น อยู่วง BNK หรือ CGM BNK สิหนูอยู่ในเพจ BNK นี่ไงมันเป็นแอดมินเพจนี้ก็ต้องเป็น BNK ใช่ไหม ใช่ไหม อวยพรวันเกิดให้หน่อย สุขสันต์วันเกิดหน้ามีความสุขมากๆนะคะขอให้มีแต่รอยยิ้มทั้งวันเลยแล้วก็มีแต่คนอะไรคนน่ารักน่ารักเข้ามาในชีวิตเยอะๆนะฮะ ไปทำงานก่อนนะแอดจริงเวลานี้มันเป็นเวลาที่แบบทุกคนต้องทำงานหรือเปล่า ชู้ๆนะ พี่เจ้าเข็มทำอะไรอยู่คะคุยกับทุกคนแล้วก็น้องกระต่ายค่ะ เพิ่มแว่นอีก2อัน อย่างนั้นเลยเหรอ อีก2อันก็คือหมายถึงบนหัวอีกอันหรือว่า ทุกคนอยากได้แว่นสีอะไร อยากได้แว่นสีอะไรไหนพูดไหนพูด คือถ้าแบบใครที่เป็นแบบแฟนคลับหนูอะไรเงี้ยเขาดูไลฟ์อะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าแบบหนูคือเจ้าแม่แว่นนะคะทุกคน แบบว่าใส่แว่นโลโก้จริงๆ แล้วก็หนูเป็นคนที่แบบว่าแก้มใหญ่มาก คือแก้มเยอะมากที่สุดในโลก พี่เฟรมกับพี่ปันใครสูงกว่ากันคะ ใช่ค่ะพี่ปันค่ะ พี่ปันหรือเปล่า ใช่ค่ะพี่ปันค่ะ ไหนเอาแว่นสีอะไรทุกคนอยากให้หนูเพิ่มแว่นอีกกี่อันไหนไหน ทำไมแก้มเยอะจังนั่นสิคะสงสัยจะตุนอาหารไว้ตรงนี้ Happy birthday to you ไม่ใช่วันเกิดหนูนะคะ วันเกิดแฟนคลับค่ะ แว่นกบ แว่นกบเหรอ หนู อ๋อ แว่นมีมกบเหรอ เอ้ย อยู่ไหนอะ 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 เอ้ย อยู่ไหนอะ พอพูดถึงก็แบบอยู่ไหน อยู่ไหนอะ อยู่ไหนนะ น่ <laughs> ารักขนาดนี้เดบิวต์รุ่น4รุ่น3ไม่ได้เดบิวต์เลยค่ะ ติดโควิดหนักมาก อยู่บ้านเหรอคะ ใช่ค่ะ อยู่บ้าน เพราะว่าตอนนี้รุ่น3อยู่บ้านนะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดไม่ค่อยจะดี ดูจังเย้ยไม่ดู ใครดู เอ้ยตี เอ้ย ไม่ใช่ โอ้แว่นกบหายไปไหนก็ไม่รู้อะ เอาอันนี้ไปแทนละกัน ก็คือแบบว่า เราใส่แว่น2อันทำไมอะ มีอันนี้แล้วก็มีอันข้างบนอะ มีบัตรจับแก้มขายไหม ต้องถามครูปิ่มแล้วนะจังหวะเนี้ย เจ้าเข็มมีโมเมนต์วีฟอนไม่กล้าถ่ายค่ะทุกคนกลัวพี่วีจะทุบเอานะคะ เดี๋ยวโดนหยิกหลังเขียว แมวข้างหลังน่ารัก เอ้ยใช่ไหม น้องแมวน่ารัก ใช่ค่ะ โปสเตอร์ข้างหลังหนูเป็นคนปริ้นมาติดเอง เอ้ยทุกคนใส่แว่นแล้วแบบดูไม่เป็นคนปกติอะ วันนี้พี่ทำงานขอกำลังใจหน่อย ชู่ๆนะคะ ขอให้วันนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็ขอให้ทำงานไม่เหนื่อยไม่ล้าไม่ปวดหลังนะคะ โอชีแมวข้างหลัง เคยเจอแมวทุบไหม อายุ17ครับ มีของสะสมพี่ฟอนต์มั่งเปล่า อยากดูไหม อยากดูไหม ทุกคนอยากดูไหม อยากดูไหมอ่ะ จะเอามาให้ดู พี่เจ้าขอกับพี่แพมใครแก้มเดียวกันพอกันเลยค่ะ แพมก็แบบแก้มแบบโอ๊ยน่ารัก รุ่น3มีกี่คนคะ ตอนนี้มี18คนค่ะ อยากดูไหมอ่ะ เดี๋ยวหนูจะไปหาของสะสม แต่ว่าข้างหลังอาจจะแบบรกๆนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวมานะ อยู่ไหนอ่ะ ทุกคนส่วนมากมันอยู่ที่หออะ ส่วนมากมันอยู่ที่หออะ สวัสดีกีตาร์ เดี๋ยว นี่คือส่วนมากมันมีอยู่ที่หอหนูอะได้อันนี้มา เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมคือส่วนมากรูปอยู่ที่หอหมดเลยเพราะว่าเอาไปแบบดูที่หอหมดเลย ใช่ ตื่น นั่นแหละ ยังไม่ได้เล่นเลย นะคะทุกคน <laughs> สวัสดีประตูเดี๋ยวมาแล้ว <laughs> นะคะทุกคน เล่นกีตาร์ให้ฟังหน่อย โอ้ my god นะคะ ตอนนี้กำลังฝึกเล่นอยู่นะทุกคน กำลังจะฝึกเล่นอันนี้อยู่ เพลงเนี่ย ต้องชอบแค่ไหน ใช่ เดี๋ยวหนูเล่นได้แล้วหนูจะ cover ลงนะคะทุกคน คอยดูด้วยนะ ตั้งใจมากๆเลย เล่นเป็นไหม ใช้คำว่าเป็นก็ไม่ได้ ใช้คำว่าพอได้ก็ไม่ดี ใช้คำว่ากำลังฝึกอยู่ดีกว่า ไม่ใช่แพนเค้ก ไม่ใช่แพนเค้กนะคะ นี่เจ้าเข็มเอง ก็นั่นแหละ โมเน่มาเหรอ จริงเหรอ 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 โมเน่มาเหรอ อะไรกันครับเนี่ย โมเน่ ไหนโมเน่แสดงตัวสิ อยากร้องเพลงให้ทุกคนฟังจัง แต่ว่าหนูขึ้นเสียงสูงไม่ได้อะ แบบเสียงสูงตรง อะไรนะ เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยวนะ